สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูติ๊ดตี่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูติ๊ดตี่จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเรียนนะคะ วันนี้คุณครูติ๊ดตี่มีนิทานมาฝากเด็กๆอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนิทานกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ
มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสายพ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไงพ่อกับแม่พูดเล่นย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
<laughs>
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหุบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่น ตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่นทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูความแตกต่างของเวลากลางวันและกลางคืนกันก่อนเลยค่ะเด็กๆ ช่วงเวลากลางวันนะคะ เมื่อเด็กๆมองไปบนท้องฟ้านะคะ เด็กๆก็จะเห็นดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆหรือว่าสายรุ้งนะคะ เวลากลางวันนะคะ ดวงอาทิตย์จะให้แสงสว่างกับเรานะคะ เมื่อเรามองไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าก็จะสว่าง แต่ว่าช่วงเวลากลางคืนนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืด แต่เราจะมองเห็นแสงจากดวงจันทร์แล้วก็ดาวต่างๆนั่นเองค่ะ ที่คอยให้แสงสว่างกับเราค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะของดวงอาทิตย์กันบ้างค่ะเด็กๆ ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางของระบบสุริยะค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะจะคอยให้แสงสว่าง ความร้อนและพลังงานแก่โลกของเราค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูลักษณะของดวงจันทร์กันบ้างค่ะเด็กๆ ดวงจันทร์นะคะเป็นดาวเคราะห์มีผิวขรุขระนะคะ มีรูปร่างเป็นทรงกลม ไม่มีแสงในตัวเองนะคะ ด้านสว่างนะคะจะได้รับจากแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ที่เรามองเห็นดวงจันทร์มีแสงสว่างก็คือได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูกิจวัตรประจำวันในตอนกลางวันนะคะ ก็คือเมื่อเด็กๆตื่นมาเด็กๆก็จะอาบน้ำ แล้วก็ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ รับประทานอาหารกลางวัน เรียนหนังสือ แล้วก็ออกกำลังกายในช่วงเวลากลางวันค่ะ ส่วนช่วงเวลากลางคืนนะคะ เมื่อเด็กๆกลับมาที่บ้านแล้วเด็กๆก็รับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ อาบน้ำ ดูทีวี ทำการบ้าน และเข้านอนในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามาดูความสัมพันธ์ของคนพืชสัตว์ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ กลางวันนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ จะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ และมนุษย์ยังนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย
ช่วงเวลากลางวันกลางคืนนะคะ ช่วยให้เกิดฤดูที่เหมาะสมกับคนพืชสัตว์อีกด้วยค่ะเด็กๆ
เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันกันบ้างค่ะ สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆก็จะมีนก ไก่ ผึ้ง ผีเสื้อ ช้างนั่นเองค่ะ ส่วนสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ ก็จะมีนกฮูก ค้างคาว สุนัขจิ้งจอก งู กบนั่นเองค่ะเด็กๆ นอกจากนี้ยังมีสัตว์อื่นๆอีกค่ะมากมายเลยค่ะเด็กๆที่ออกหากินในเวลากลางคืนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๊ดตี่ก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย